สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมมะเขือนะคะ มะเขือที่ลุงมนตัดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้พี่น้องจ๋าออกดอกแล้วก็ออกหน่วยแล้ว เดี๋ยวพามาดูเบิ่งหน่วยเด้อ เดี๋ยวสิว่า ไหนละหน่วยมันวะ โอเค นี่เด้อ งามงาม นี่นะคะ เห็นไหม มันรัดยอดออกมาขึ้นแทงเป็นยอดงามงาม เห็นบ่คะ นี่เด้ หน่วยมันนั่นนะ เห็นบ่ เห็นบ่หน่วยมันน่ะ นี่เด้ คันลุงมนบ่ตัดก็บ่ได้กินเด้เนาะ นี่นะคะ เครือเก่าที่เพิ่นตัด เอ้ย ก้านเก่าที่เพิ่นตัด อันซุมนี้ก้านใหม่เนี่ย นะ อยู่ฝั่งพู้นอีก เห็นบ่จ๊ะ เห็นบ่ นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อ ได้กินจริงเด้พี่น้องจ๋า สูตรของลุงมนเด้อ ดกมาก แล้วก็ออกหน่วยแล้วพร้อม นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ นี่ นะ เห็นบ่ <coughs> ดอกเต็มเลยค่ะ สดชื่นเลย นี่แหละค่ะ มะเขือ สูตรของลุงมนนะคะ เห็นบ่ อ่อนๆ เท่านั้นเลยค่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เด้ตอนนี้เนาะ พี่น้องก็ลองไปทำดูนะคะเด้อ พอมันเริ่มรุ่นหนึ่ง มันเริ่มนั่นแล้วก็ไปตัดเลยค่ะ ตัดแต่งกิ่งเลย มันก็ออกใหม่ อ่อนอวยสวย ออกดอกออกหน่วยเนี่ย โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ มาถ่ายอัปเดตต้นมะเขือให้ชมนะคะ